สิบเจ็ดบาท
แทบจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนไกลๆเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในภาวะที่เราต้องเก็บเนื้อเก็บตัวอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ก็พออยู่ในนั้นก็มันก็ชักจะไม่ไหวไง วันหนึ่งผมก็เลยอยากจะลองไปเที่ยวในกรุงเทพดูโดยใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน mrt แล้วกัน
GroupOFRL สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปสถานีสนามไชย
เขาบอกว่ามีสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน สามสี่ ที่ที่สวยที่สุดในประเทศไทยมีสนามไชย สามยอด วัดมังกร
นั้นฝั่งชานชาลาตรงข้ามนะครับ เราไม่ได้ไปด้านนี้เนาะ มาแล้วมาแล้ว
Next station. สถานีต่อไป สถานีสนามไชย สนามไชย Station Please.
ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ไม่เคยมานะครับเอาครับเราเริ่มต้นที่สถานีจตุจักรนะครับวันมาโผล่ที่สถานีสนามไชยนะครับ ใช้เวลาประมาณทั้งหมด สิบแปด สถานี ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าในค่าโดยสารราคา สี่สิบสอง บาทนะครับ นี่จะมาดูซิว่าสถานีที่เรามาโผล่ตรงนี้นะครับ คือสนามไชยเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะครับกำลังจะขึ้นไปทางออกข้างบนนะครับ โอ้เห็นเหมือนกับห้องโถงพระราชวังอะไรสักอย่างเลยนะครับ โอ้สวยสวยมากสวยมาก ต้องบอกว่ามีภู ขนลุกเลย นี่คือบรรยากาศโดยรวมของสถานีสนามไชยนะครับ ดูลายกระหนกตรงฝาผนังนะครับ นี่คือโถงพอขึ้นมาจากรถไฟฟ้าใต้ดินด้านล่างแล้วก็มาโผล่ตรงนี้นะก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้เลย เหมือนประตูเมืองอะไรประมาณนี้เนาะ เหมือนที่เราเห็นในหนังในละครเนาะ มันจะมีป้ายทางออกที่จะบอกว่าละแวกนี้น่ะมันเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะครับ ไปไหนบ้างนะครับอ่าทางออกที่หนึ่ง มิวเซียมสยาม วัดพระแก้วนะครับ พระบรมมหาราชวังสนามหลวง วัดพระเชตุพนนะครับ แล้วก็ทางออกสองก็ไปวัดโรงเรียนวัดราชบพิตร สามสถานีตำรวจพระราชวังนะครับสี่ ปากคลองตลาด ห้าท่าเรือราชินีราชินียอดพิมานอะไรสักอย่างริเวอร์ลอดนะครับ และนี่ก็คือเป็น ภาพรวมข้อมูลทางออกนะครับ ที่สถานีสนามไชยนะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะมีแผนที่ ให้เราดูด้วยนะครับสนามไชย บี แอล สามสิบเอ็ด ทางออกที่หนึ่งมิวเซียมสยาม สถานีสุดท้ายนะครับในฝั่งพระนครเนาะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ อีกฝั่งก็เป็นฝั่งธนอ่ะ ก็คือจะมีอุโมงค์ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาไป เป็นสถานี อิสรภาพฝั่งธนบุรีนะครับ ตรงนี้สถานีอิสรภาพนะครับ แล้วก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามามีอุโมงค์ลอดใต้น้ำจนมาถึงสถานีสนามไชยตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นสถานีวัด มังกรแล้วก็มีสถานีหัวลำโพงนะครับ ตรงนี้ สามยอด วัดมังกรหัวลำโพงนี่คือโมเดลของมิวเซียมสยามนะครับเดี๋ยวเราจะโผล่ที่มิวเซียมสยาม ตอนนี้เนี่ยมี น่าสนใจตรงนี้ เพื่อจะขึ้นไปที่มิวเซียมสยาม เล่าความมาสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ อ่าประมาณนี้ เขาใช้กระจก เป็นทางเดินเนาะแล้วเห็นพื้นดินข้างล่าง ไม่ได้มีเวลาไปอ่านรายละเอียดว่าเขาสื่อถึงอะไร แล้วเก็บภาพให้ดูกัน สถานี
อ่ะคราวนี้คงเป็นที่สุดแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะไปออกที่ทางออกที่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะมีมิวเซียมสยามแล้วโหดูแสงดิแดดแดดจัดมากดูซิข้างหน้าจะมีอะไรทางออกที่หนึ่งนะครับมาโผล่ที่ อาดาจริงมันอยู่ข้างหลังมิวเซียมสยามออกจากสถานีสนามไชยแล้วนะครับขึ้นมาทางออกที่หนึ่งก็จะเจอกับมิวเซียมสยามคงจะไม่พาเข้าไปดูแหละเพราะว่าเคยทำคลิปไว้แล้วเนาะมิวเซียมสยามสนใจไปดูได้ที่คลิปนี้เราก็จะเป็นพระบรมมหาราชวังนะครับหรือวัดพระแก้วนะครับตรงนี้ผมอยู่แถวมิวเซียมสยามนะครับก็ตอนนี้ก็แบบโหได้เหงื่อเยอะมากตากแดดทั้งวันเลยนะครับแต่ก็ดีครับได้เห็นบรรยากาศครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ GroupOFRL สำหรับคลิปนี้นะครับถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับนี่คือมิวเซียมสยามนะครับแล้วเดี๋ยวข้างหน้านู้นจะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินสนามไชยนะครับก็จะกลับกันแหละวันนี้เมาแดดมาก